ครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว .argc ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา แนะนำวิธีการใช้งานโปรแกรม RGC นะครับ อันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่านะ ถ้าได้เข้าเล่นเกม .a แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะเข้ามาดูหน้าตรงนี้เลยนะครับล็อบบี้ตรงนี้ นี่นะครับ เพื่อที่จะเข้าบวกเลย โดยที่ไม่สนใจข้างหน้านี้นะครับผมว่าจะเป็นยังไง อันนี้ ผมรู้ว่าเพื่อนๆใจร้อนที่จะ เล่นเกม แน่นอนครับ ทีนี้เนี่ยหน้าตรงนี้เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ สามารถดูได้นะครับว่าใครเล่นอยู่ นี่นะครับ เรามาดูตรงนี้เลย Start Game นะครับ ตรงนี้ นี่ เห็นชื่อด้วยนะครับว่ามีใครเล่นนี่ เห็นทั้งหมดนะ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับผมตรง Start Game ตรงนี้ แล้วแท็บตรงนี้ที่ผมเลื่อนอยู่ตรงนี้ นี่คือ การออนไลน์นะครับผมของ สมาชิก นี่นะครับว่ามีใครบ้าง อันนี้ตรงที่เมาส์ผมชี้ Thailand นะครับผม102 คือผมเล่นเซิร์ฟไทยนะ เราสามารถที่จะกดปุ่มบวกตรงนี้บวกเซิร์ฟต่างประเทศได้นะครับผมนี่ไม่ว่าจะเป็นทวีปยุโรปนะก็เล่นได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวคลิกเข้าไปดูนะก็แต่ละประเทศคนอาจจะเล่นเยอะเล่นน้อยก็แล้วแต่นี่นะครับผมเห็นไหม ทีนี้ ผมเล่นเฉพาะเซิร์ฟไทยก็มาดูที่เซิร์ฟไทยใครที่จะ on tour ก็โหลด map นะครับแล้วก็ไป on tour ได้เลยนะ โหลด map ของเฉพาะอันนี้นะครับของเซิร์ฟแต่ละประเทศเนี่ยก็จะ map ไม่เหมือนกัน ทีนี้ ต่อไปเรามาดูตรงนี้ Open Game Open Game คือห้องที่ถูก Cre นะครับตอนนี้ยังไม่มีห้องที่ถูก Cre ตรงซ้ายตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเล่น สร้างห้องเล่นได้นะครับเมื่อมีสมาชิก ที่ลงชื่อไว้10คน เราสามารถกดซ้ายตรงนี้ได้เลยก็จะเห็นชื่อโผล่ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ทีนี้รอครบ10คนแล้วเนี่ย ห้องก็จะถูกสร้างขึ้นมา จะอยู่ในตรง Open Game ตรงนี้ เราสามารถกลับไปดูที่หน้าตัวเกมของเราได้ นะครับ อันนี้คือ EU Public คือต่างประเทศนะครับยุโรปนะ ถ้ามีแมปก็เข้าได้เลยนะครับผมสามารถเอาชื่อตรงนี้ไปค้นหาแล้วโหลดแมปมาได้นะ ทีนี้ เราจำเป็นไหมครับว่าจะต้องเติม VIP ก็แล้วแต่นะครับเพื่อนๆห้องลักษณะแบบนี้นะครับที่กดทรายตรงนี้มันไม่สามารถสวอปได้เราไม่สามารถเป็นผู้จัดการได้ นะครับ ก็เล่นกันแบบแฟร์ๆนะครับผมก็อาจจะไม่เติมนะเติม V มาเล่นกันแบบนี้นะครับ กดทรายนะครับ ครบ 10 คน นัดเพื่อนมานะครับ จัดฟอร์มทีมมาเนี่ย ครบ 10 ครบ 5 คนนะ ก็มากดทรายตรงนี้ก็รีบจอยนะครับ รีบจอย ได้นะครับผม เมื่อคนครบแล้วเนี่ยก็รีบจอย เดี๋ยวเรารอ คนครบก่อนนะครับผม ผมอาจจะ stop วิดีโอไว้สักพักหนึ่งนะครับ ครับผม ตอนนี้จำนวนผู้เล่นเนี่ย ใกล้จะครบแล้วเพื่อนๆ นี่นะครับ นับดูก็ได้ประมาณ 8 คนละขาดอีก 2 นะครับ นี่นะครับ ห้องที่ Open Game ไว้เนี่ย เห็นไหม คือเป็นห้องที่ถูกสร้างนะครับ จะเป็นห้องสีเขียวๆ อันนี้สำหรับคนที่เติมนะครับ ห้องเขียวๆแบบนี้เป็นห้องคนที่เติมนะ นี่นะครับ จะมี host จัดการนะ ทีมเขาเนี่ยจะถูกคัดนะครับ เนี่ยครับ จะถูกคัดนะ มันสามารถ swap ได้นะ ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นห้องแบบนี้นะครับ เพราะว่าเถื่อนนะ <laughs> กดกันยับนะ ก็ห้องแบบนี้นะครับ ไม่ต้อง swap นะ แฟร์ๆนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวรอดูนะ 8 คนละขาดอีก 2รอลุ้นนะครับผม ทีนี้ก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ขาดอีก 2 นะ เดี๋ยวดูว่าห้องเนี่ยมันจะ มายังไงนะครับผม มันจะเป็นชื่อลักษณะแบบนี้นะ Thailand Sharp 1 Thailand Sharp 7 แบบนี้ Thailand Sharp 8 นี่คือห้องที่ถูก ผู้เล่นเนี่ยทราย นะ ทราย พร้อมกัน 10 คนนะครับ ไม่ใช่พร้อมกันนะ รวมครบ 10 คนเนี่ย
The game has just been hosted.
เรียบร้อยนะครับ มาละปุ๊บรีบเข้าห้องเลยนะครับ นี่เห็นไหม ครบ 10 คนปุ๊บ มาเรียบร้อยละ ห้องมาละ เป็นห้องบอทเหมือนกัน ทีนี้เราสามารถเช็ค ping ได้นะ ทุกคนสามารถเช็ค ping ได้ สามารถเช็ค point ได้ point ของแต่ละคนเนี่ย แบบนี้นะครับ ขออภัย แบบนี้ เราสามารถดู win rate นะครับ แล้วก็ point นะจำนวนเกมที่เล่น อันนี้ จะเห็นว่าขึ้นแบบนี้นะ but not slot นะครับ แบบนี้นะ เขาไม่ได้มากด sign เขาไม่ได้มากด sign ไว้นะครับ มันต้องรอประมาณ1นาทีนะครับ ถึงจะ เข้ามาได้นะ นี่ อันนี้คนที่พยายามเข้านะ นี่นะครับ ที่เมาส์ผมชี้ เข้าได้แล้ว เห็นไหม เราดู point ของแต่ละคนนะครับ คนนี้ point เยอะมากนะ ทีนี้เราอยากเล่นละ ก็กด ready เห็นไหม พิมพ์ ready นะครับ ถ้าครบ10เนี่ย ครบ10คนเนี่ย ก็ เกมก็จะสตาร์ทเองนะครับ เราสามารถโหวตคลิกได้นะ โหวตคลิกได้นะครับ ต้องการเอาใครออกนะ สมมติว่าคนนี้เราไม่ชอบ หรือว่า ping เยอะอะไรประมาณนี้ หรือว่าออกเยอะนะครับ ดู score disconnect เนี่ย เราสามารถโหวตคลิกได้ สมมติว่าผมโหวตคลิก10แน่ ต้องรออีก10คนนะ คลิกออกนะ ตอนนี้รอผู้เล่นมาครบนะครับ ถ้าครบ10แล้วเนี่ย เกมก็จะสตาร์ทนะ ตอนนี้ระหว่างรอเนี่ย ผมขอ stop วิดีโอไว้สักครู่หนึ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการรอนานเกินไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ครบ10คนละ ทีนี้รอเพื่อนเพื่อนเนี่ยพิมพ์ ready นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ ready พิมพ์ ready ปุ๊บเนี่ย ครบ10คนก็ห้องก็จะ go นะครับผม รอดูนะครับผม เราสามารถเช็คได้ว่าใครไม่พิมพ์นะ มีหลายคนที่ไม่พิมพ์ ready นะครับ เราสามารถโหวตคลิกได้นะ พิมพ์ ready แล้ว เหลือใคร คนที่3นะครับ ที่ยังไม่ได้พิมพ์นะ ตอนนี้เราจะทำการโหวตคลิก3นะเพราะเขาไม่กด ready นะครับ ขาดอีก1ผู้เล่นนะครับที่ช่วยกันโหวต เมื่อโหวตปุ๊บเขาก็จะถูกเตะออกนะเห็นไหม ถ้าไม่ พิมพ์ ready นะครับ เพราะว่าทำให้เพื่อนรอนะ รออีกคนนึงนะครับที่จะจอยเข้ามา เราสามารถเช็คนะครับว่าใครโหดนะฮะ ทีม2ครับผมโอ้โหเก่งๆทั้งนั้นนะ อันนี้ก็ทำคลิปเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็ วันนี้ก็ยอมๆสักเกมหนึ่งนะครับ เป็นกระสอบนะยอมเป็นกระสอบ เหลือคนที่3เหมือนเดิมนะแต่คนใหม่นะครับ ไม่กล้าบวกนะเห็นชื่อแต่ละคน โหดๆทั้งนั้น <laughs> ถ้าพอย 2,000 ขึ้นเนี่ยเพื่อนๆสังเกตนะพอย 2,000 ขึ้นเนี่ย แน่นอนครับว่าโหไม่ธรรมดานะครับ เห็นแล้วบางคนก็ไม่กล้าบวกละ ทีนี้ เราสามารถทำอะไรได้อีก อันโฮสอีกโรมสิน่าจะมีห้องอื่นด้วยนะ ตอนนี้ มีคนเอาละ1ผมขอไปอยู่ทีม2ดีกว่านะ <laughs> ให้ไอ้พวกนี้แบกนะ แคบหมูนะคนชื่อแคบหมูแบกแล้วกัน โหพอย 1,900 อ่ะก็โหดนะ เหลือ2คนนะที่ไม่ได้กด ready นะ เราสามารถเช็คได้อีกนะวิม
The game is starting.
โอเคเมื่อคนกด ready นะครับพิมพ์ ready ครบ10 คนเกมก็จะ start เองนะครับ
Game started.
เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เข้าเล่นเกมได้นะ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ